สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเป็นประธานร่วมกับผู้อำนวยการด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมขององค์การอนามัยโลกในการประชุมส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการขยะอิเล็กทรอนิกส์ขององค์การอนามัยโลก
วันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2556 เวลา 8:25 น.ตามเวลาท้องถิ่นของรัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 17 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จยังศูนย์อีสต์เวสต์ทรงเป็นประธานร่วมในการประชุม ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการขยะอิเล็กทรอนิกส์ขององค์การอนามัยโลก ร่วมกับดร.มาเรียไนรา ผู้อำนวยการด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมขององค์การอนามัยโลก ซึ่งได้กราบทูลเชิญให้ทรงเป็นประธานการประชุมครั้งนี้ จากเมื่อครั้งที่เสด็จไปทรงร่วมประชุมหารือกับผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ขององค์การอนามัยโลก เกี่ยวกับกรอบความร่วมมือในอนาคต เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และองค์การอนามัยโลก ได้ทำงานร่วมกันด้านงานวิจัย รวมทั้งสร้างเสริมบุคลากรด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและพิษวิทยา มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 ดร.มาเรไนราได้กล่าวถึงปัญหาจากขยะที่มาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เมื่อมีการนำไปแยกส่วนและเผาเพื่อเอาโลหะบางชนิดกลับคืนมา จะก่อให้เกิดการปนเปื้อนของสารพิษในสิ่งแวดล้อม ประชาชนก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคจากมลพิษเหล่านี้ ทั้งจากการสูดดมและจากการปนเปื้อนในอาหารและน้ำดื่ม โดยเฉพาะเด็กที่เป็นแรงงานหรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่เป็นแหล่งทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ การได้รับสารปนเปื้อนเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกายและการเจริญเติบโต อันจะนำไปสู่การเกิดโรคในอนาคต องค์การอนามัยโลกจึงมีเป้าหมายสำคัญในการร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆในด้านต่างๆ อาทิ การศึกษาเกี่ยวกับชนิดของสารพิษที่เกิดจากขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ และกลไกในการนำไปสู่การเกิดโรคจากการรับสัมผัส การให้ความรู้ การร่วมมือกันแก้ปัญหา การอบรมวิชาชีพด้านสุขภาพ และการกระตุ้นงานวิจัยให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ โอกาสนี้ทรงฟังบรรยายงานวิจัยด้านขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญจากนักวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขชั้นนำของโลก ได้แก่ศาสตราจารย์ดร.มาร์ติน แฟนเดนเบิร์ก ที่บรรยายเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องผลกระทบจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ต่อสุขภาพ ซึ่งมีการศึกษาในประเทศจีนและอินเดีย เป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรสูงและมีขยะอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมาก พบว่าสารเคมีที่เกิดจากการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์มีทั้งโลหะหนัก เช่นปรอท แคดเมียม และสารที่เกิดจากการเผาไหม้ เช่น PAH และไดออกซิน จะส่งผลกระทบโดยเฉพาะกับเด็กและสตรีมีครรภ์ที่ทำงานหรืออาศัยในบริเวณนั้น ให้เกิดการกลายพันธุ์ ก่อให้เกิดมะเร็ง เป็นพิษต่อระบบสืบพันธุ์และระบบประสาท รวมถึงทำให้เกิดความผิดปกติเกี่ยวกับพัฒนาการด้านร่างกายของทารก ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณสารและระยะเวลาที่ได้รับ ดร.เฟอร์นันโด ดิแอส เบริกา ได้บรรยายถึงปัจจัยด้านสังคมเศรษฐกิจนโยบาย และแนวทางแก้ไขปัญหา ซึ่งจำเป็นต้องจัดระบบออกกฎระเบียบข้อบังคับ และให้แรงจูงใจที่จะปฏิบัติอย่างถูกต้องกับผู้ใช้แรงงาน โดยเฉพาะเด็กๆที่ต้องเกี่ยวข้องในการนำขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้กลับมาใช้ใหม่ รวมทั้งการให้ความรู้เกี่ยวกับสารพิษที่จะได้รับ เพื่อจะได้มีความระมัดระวังและมีการจัดการที่ถูกต้อง ตลอดจนควรจัดตั้งศูนย์บริการสุขภาพชุมชน เพื่อดูแลสุขภาพของเด็กในสิ่งแวดล้อมนั้นๆ และทำการประเมินผลกระทบที่มีต่อสุขภาพอย่างต่อเนื่องด้วย ทั้งนี้ภายหลังการบรรยายได้มีการร่วมอภิปรายจากนักวิชาการที่เข้าร่วมประชุมอย่างกว้างขวาง ซึ่งองค์การอนามัยโลกจะนำไปเป็นข้อมูลในการผลักดันให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป